เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทกันเลยทีเดียว รับซื้อ ยี่สิบห้า สตางค์หมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า ทองเหลือง พระเศียรเล็ก สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี คลิปนี้รับซื้อ เริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งพัน ไม่ผ่านใช้ จ่ายเหรียญละ สองพัน บาทกันเลยทีเดียว สำหรับนักสะสมท่านใดนะฮะที่มีเหรียญอ่ายี่สิบห้า สตางค์เนื้อทองเหลือง พระเศียรเล็กสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะเป็นเหรียญหมุนเวียนซึ่งผลิตออกมาหลายปีพศพอสมควรนะฮะก็ลองสังเกตดูซิว่า เหรียญยี่สิบห้า สตางค์พระเศียรเล็กของ เอฟ ซี ที่เก็บไว้ที่บ้านนะนะฮะลองไปสังเกตดูนะฮะ ถ้าเป็นเหรียญยี่สิบห้า สตางค์พระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตออกมาเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง จัดว่าเป็นเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ปีที่ค่อนข้างจะผลิตน้อยและหายาก ลองไปสังเกตดูนะ เอฟ ซี ลองไปสังเกตดูนะอืม ถ้าพบเจอปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ำนะฮะ ต้องเป็นพระเศียร เล็กเนื้อทองเหลืองเท่านั้น ผ่านการใช้งานแล้วช่องประปารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ถ้า ไม่ผ่านการใช้งาน ยู เอ็น ซี ผิวเดิมจริงๆยินดีจ่ายเหรียญละ สองพัน บาทกันเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวคลิปนี้ใครที่มีเหรียญยี่สิบห้า สตางค์เนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะฮะดูแค่ปีพศ เท่านั้น เอฟ ซี ฮะยินดีจ่ายเหรียญละ หนึ่งถึงสองพัน บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะหากใครที่มีตรงตามที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะฮะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนกันตรงนี้ แล้ว ถ่ายรูปเหรียญของท่านนะฮะทางด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจน ส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หากใช่ เดี๋ยว แอดมินช่องของป่าเขาประเมินราคาให้คร่าวๆหากท่านส่งเหรียญมาแล้ว เอฟ ซี เหรียญของท่านอยู่ในสภาพไหนผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานช่องของป่ายินดีจ่ายตามสภาพผิวเหรียญของท่าน สูงถึงเหรียญละ สองพัน บาทกันเลยทีเดียว ยี่สิบห้า สตางค์เนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง